แวบเกิดอะไรขึ้นครับ
Windows เอาแล้วครับ ที่เขาลงข่าวกันแล้วก็ช่องเราก็ลงข่าวแล้วเราก็เจอตามข่าว Windows 24H2 มีปัญหา
อันนี้จริงไหมเนี่ย
จริง
ไอ้เชม
อ่ะปกตินี่เรา render ทีนึงเท่าไหร่
คืออันเนี้ยคลิปเนี่ยต้องบอกก่อน29 นาที
อ่า
ซึ่งใช้เวลาในการ render ปกติจะไม่เกินประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อ่า
นิดๆแต่เนี่ยชั่วโมงกว่าสอง
ชั่วโมงยี่สิบเอ็ด
ไปถึงนะ
ชั่วโมงก็มีสามชั่วโมงก็มี
คือมันแกว่งแกว่งไปไปมามา
ตอนนี้คือชั่วโมง โอ้โห คลิปยาวกี่นาทีเนี่ย
ยี่สิบเก้า
แล้วคือ
ปกติได้ได้แค่ชั่วโมงเดียวไม่ถึงชั่วโมงอะไรอย่างงี้
ใช่ปก
ตามข่าวเป๊ะๆสองสี่ H สองตอนแรกเราก็คิดว่า เอ๊ะ มันเป็นเพราะคอมมันเสียหรือเปล่านะ ซึ่งไม่ใช่แน่นอน เพราะว่ามันเป็นพร้อมกันสองเครื่อง
เฮ้ย
เครื่องนี้ก็นี่
สองสี่เฮสองเดี๋ยวนะ
เคสองเหมือนกัน
แป๊บ
เครื่องคุณยังไม่เจอปัญหาใช่ไหมครับ
ยังไม่เจอวันนี้ render ได้ปกติ
เลื่อนลงมา
อ่ะ
สองสี่ H สอง
สองสี่ H สอง
แต่เขาบอกว่าปัญหาเนี้ย มันจะเจอแค่ SSD บางชิป controller ของคุณอัปเกรดเป็นตัว
อ๋ออาจจะ
Alexa ตัวท็อปไปแล้ว
ตัวท็อปตัวเทพ
ก็ไม่เจอปัญหาอาสอง
ใช่วันนี้ render ได้สองคลิปไม่มีปัญหา
สองคนนั้นอาจจะเป็นชิปที่เขามีปัญหากับ Windows 2 4 H2 เรียบร้อยครับ Office เราก็เจอปัญหาครับ งานส่งวันนี้ครับ
พี่เมย์
ไปยาวแล้ว
พยายามมากกว่านี้